น้องสวยบ้านมารวยนะครับเนาะมื้อนี้คลิปนี้เกี่ยวกับฮานอยนะครับฮานอยเอ่อปกติพิเศษและ วี ไอ พี ผู้ใดที่ไปเล่นฮานอยพัฒนาฮานอยเอียงกะแล้วแต่ฮานอยเอ็กตาติโอ้หลายหลายฮานอยนะครับกับมัดรวมมาให้เลยชุดเดียวนี่แหละอ่ะน้องสวยให้เด่นสี่สี่เก้าสองครับสองตัวมีสี่เก้าสี่สองเก้าสองหกสองแปลงเลขเก้ามาเป็นหกนะขอหกสี่แล้วเก้าหกครับสามตัวสี่เก้าสองและเก้าเก้าสองอันนี้คือแนวทางฮานอยของน้องสวยประจำวันนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับอ่ะเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่ะเบิ่งย้อนหลังได้ครับว่าผู้ใดเขาแน่ก็ต้องบอกว่าเข้าทุกมือเด้อเรื่องของฮานอยแต่ว่ามันหลายรอบเบิ่งเอ่อมันมันหลายรอบมันเล่นนานจังน้อยเนาะฮานอยครับอ่ะขอให้ท่านโชคดีครับ